ตัวนี้จริงๆเหรอครับ ที่เขาบอกว่าเป็นคอปเปอร์สตาร์เทลเนื้อส้ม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  สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Maa-Doo Betta เลี้ยงปลาง่ายๆสไตล์มาดู เลี้ยงหน้าบ้านครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวรับเฉพาะเลยครับ ตัวนี้เป็นคอปเปอร์สตาร์เทลเนื้อส้มนะครับ อายุประมาณ 2 เดือนกว่าๆ ไซส์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 1.3 1.4 ยังสามารถลอกสีได้อีกเยอะเลยครับ เดี๋ยวสีมาอีกเยอะเลย ตอนนี้ก็มุกคอปเปอร์เริ่มเข้าแล้วนะครับ นี่ครับ ดอกสังเกตดอกนะครับ ดอกนี่แบบเต็มมาก หางกลาง 180 องศานะ ดูเกิน 180 ด้วย นี่ครับ กระโดงแน่นนะครับ ฐานกระโดงใหญ่นะ สังเกตจากไอความกว้างของฐานมันนะครับ แล้วก็ไอตัวกระโดงมันที่มันเหมือนไอ้นี่นะ มันคือกระโดงมันยังใสอยู่นะ เห็นไหมลองถ้าสังเกตดีๆ มันคือยังไม่มีตำหนิเลยนะครับ อันนี้คือหัวคอกนะ แยกออกมาเลย เนื้อนี่ส้มเลยนะครับ โอ้โห คึกมากครับ สีมาเต็มแน่ตัวนี้ เดี๋ยวมาแน่ๆ อันนี้ก็จะเอาขออวดปลาหน่อย <laughs> โอ้กล้องแพนไม่ทันนะ ดูครับ ดูยืนน้ำ ดูยืนน้ำ โอ้ย เฟี้ยวมาก กลางเต็มเลยนะครับ ตึงทุกส่วน
มันต้องมีบางส่วนที่ไม่ตึงสิ
มีไม่ตึงอย่างเดียว หู ไม่มีหู ดูครับ ดูครับ คมฮะ โอ้หางนี่กลางเต็มเลยนะครับ กลางแบบกลางกลางแบบจริงๆอ่ะ กลางอ่ะ กลางอะครับ มันจะเห็นเกล็ดเลยนะ ดูเกล็ด ดูการเรียงเกล็ด นี่ โห นี่ขนาดแค่2 เดือน 2 เดือนกว่าๆนะครับ อันนี้ก็ เอามาถ่ายแชร์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ คึกมากเลยครับ ก็คือตัวนี้เพิ่งจะเอาขึ้นมานะครับ ก็จะเอามาขุนไซส์นะ ให้ใหญ่ขึ้นให้ ได้มาตรฐาน มาเต็มๆเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู น้องว่ายเล่นก่อนแล้วกัน ดูครับดูยืนน้ำดูยืนน้ำ เฟี้ยวมากอ่ะ ครับผมส่วนวิดีโอ โชว์ปลานี้ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ หากดูแล้วชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอการโชว์ปลา ครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำวิดีโอสาระดีๆออกมาเรื่อยๆนะครับ สามารถกดติดตามกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าขอบคุณครับ